อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับบทนี้มีหัวข้อว่าบาบุลอีตาริฟิลอิสติษมาร์ บาบุลอีตาริฟิลอิสตินซาริวัลอิสติจมาร์นะครับนั่นก็คือเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับการสูดน้ำเข้าจมูกและการสั่งออกจากจมูกขณะที่อาบน้ำละหมาดและก็การชำระนะครับอวัยวะให้สะอาดหลังจากการขับถ่ายนะครับโดยกับหินนะครับหรือว่าทิชชู่นะครับซึ่งท่านรอซูลสอนให้เรานั้นกระทำสามครั้งหรือเป็นจำนวนขี้นั่นเองนะครับมีหะดีษด้วยกันสองบทนะครับหะดีษบทแรกมีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะวัดดะอะฟัลยัสตันฟิรท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่เขาอาบน้ำละหมาดเขาจงสั่งน้ำให้ออกจากโพรงจมูกแปลว่าส่วนหนึ่งของการอาบน้ำละหมาดก็คือการที่เราบ้วนปากแล้วเราจำเป็นจะต้องสูดน้ำเข้าจมูกเมื่อสูดน้ำเข้าจมูกแล้วท่านรอซูลสั่งบอกว่าให้สั่งออกมาด้วยนะครับจากจมูกนะครับว่ามานิสตัจมะเราะฟัลยูติรและผู้ใดก็ตามที่ชำระนะครับอวัยวะของเขาหลังจากการขับถ่ายโดยกับก้อนหินก็ดีหรือสิ่งอื่นที่ทดแทนก้อนหินก็ดีหรือทิชชู่นั้นนะครับท่านรอซูลสั่งบอกว่าให้ทำเป็นจำนวนขี้นะครับฉะนั้นนี่เป็นหะดีษบทแรกหะดีษบทที่สองท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาสตัยกฎอะฮะดุกุมมินมินมะนามิฮิฟัลยะตะวัดฎะฟัลยัสตันซิรซะลาซันฟะอินนัชชัยฏอนะยะบีตุอะลาค็อยชูมิฮิท่านรอซูลบอกเมื่อใดก็ตามที่คนหนึ่งในหมู่พวกท่านตื่นจากการนอนนะครับเมื่อเขาอาบน้ำละหมาดจงสั่งน้ำออกจากจมูกแปลว่าก่อนจะสั่งออกเนี่ยก็จะต้องสูดน้ำเข้าเรียกว่าอิสตินชากใช่ไหมครับพอสูดน้ำเข้าจมูกแล้วให้สั่งออกสามครั้งด้วยกันแปลว่าอะไรแปลว่าสูดน้ำเข้าจมูกและสั่งออกหนึ่งครั้งสูดครั้งที่สองสั่งออกสามครั้งสูดครั้งที่สามเนี่ยสั่งออกเป็นสามครั้งนะครับพร้อมกับการบ้วนปากท่านรอซูลสั่งให้เราทำสามครั้งเวลาจะตื่นนอนเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าชัยฏอนเนี่ยในเวลากลางคืนมันจะเข้าไปหลบนอนอยู่ที่ไหนในโพรงจมูกนะครับฉะนั้นหะดีษทั้งสองบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้พวกเรารู้ว่าส่วนหนึ่งจากความจำเป็นหรือสิ่งที่มีความจำเป็นในขณะอาบน้ำละหมาดก็คือการสูดน้ำเข้าจมูกและจะต้องสั่งออกมาด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในขณะการอาบน้ำละหมาดประการที่สอง ท่านรอซูลบอกให้พวกเรารู้ว่าเวลาที่พวกเราจะชำระล้างอวัยวะของเราเนี่ยโดยที่เราไม่ไม่ไม่ได้ใช้น้ำเนี่ยจะใช้ก้อนหินก็ดีจะใช้ใบไม้แห้งก็ดีหรือจะใช้กระดาษทิชชู่ก็ดีเนี่ยหากว่าเราจะใช้ก้อนหินหรือกระดาษทิชชู่เพียงอย่างเดียวท่านรอซูลสั่งให้เราใช้โดยจำนวนขี้นะครับและต่ำที่สุดคือสาม สามครั้งต่ำกว่าสองครั้งไม่ได้นะ ต่ำที่สุดคือเช็ดสามครั้งหากว่าเช็ดสามครั้งแล้วยังไม่สะอาดยังสะอาดไม่หมดท่านรอซูลบอกให้เราเช็ดเพิ่มเป็นครั้งที่สี่เมื่อเช็ดครั้งที่สี่สาวว่าสะอาดแล้วเนี่ยท่านรอซูลส่งเสริมให้เรากระทำเป็นจำนวนขี้แปลว่าให้เราเช็ดอีกสักครั้งหนึ่งให้ได้ห้าครั้งฉะนั้นต่ำที่สุดคือสามต่ำกว่าสามไม่ได้นะอันนี้เรื่องของการใช้ทิชชู่นะครับ ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้เราประการที่สามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้รู้ว่าเหตุผลที่ท่านรอซูลสั่งให้สั่งเอาน้ำออกจากจมูกตอนอาบน้ำละหมาดสามครั้งเวลาที่ตื่นนอนเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องเพราะชัยฏอนเนี่ยมันไปนอนอยู่ในจมูกทำไมล่ะท่านรอซูลไม่ได้บอกเอาไว้ไม่ได้บอกว่าทำไมต้องไปนอนในจมูกนะครับบรรดาอุลามะอธิบายหะดีษบอกว่าสาเหตุที่ชัยฏอนเข้าไปนอนในจมูกเวลากลางคืนเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องเพราะจมูกของเราเนี่ยมันเปิดอยู่แบบนี้มันไม่มีอะไรปิดใช่ไหมครับมันจึงสะดวกแก่มันในการที่มันจะเข้าไปหลบนอนในจมูกสองบรรดาอุลามะบอกว่าเพราะสถานที่ในจมูกเนี่ยเป็นที่ที่สกปรกมีอาจจะมีน้ำมูกใช่ไหมครับอาจจะมีสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในจมูกนั่นเองฉะนั้นชัยฏอนเนี่ยมันจะชอบอาศัยอยู่ในที่ที่มีมีสิ่งสกปรกโดยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกให้รู้แต่ปัญหาคือเราเนี่ยรู้สึกรู้สึกได้ไหมไม่รู้เราไม่รู้สึกใช่ไหมครับเราไม่รู้สึกว่าชัยฏอนอยู่ใช่ไหมครับข้างในแต่ท่านรอซูลบอกเอาไว้หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องเชื่อเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาสามารถที่จะให้มันนั้นอยู่ในสภาพที่เข้าไปอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกว่าอะไรชัยฏอนนั้นมันอยู่ในเส้นเลือดวิ่งในเส้นเลือดของเราใช่ไหมครับมีหนำซ้ำหะดีษบางหะดีษท่านรอซูลบอกว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าเวลาคนที่นอนหลับจนกระทั่งว่าไม่ลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮ์เนี่ยในตอนเช้าเนี่ยชัยฏอนฉี่รดหูของเขาใช่ไหมครับฉะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในกุรอานว่าไงพี่น้องอัลลอฮฺบอกอินนะฮูยะรอกุมฮุวะวะกอบีลุฮูอัลลอฮฺบอกว่าแท้ที่จริงมันเนี่ยอิบลิสเนี่ยและเผ่าพันธุ์ของมันเนี่ยมองเห็นพวกเจ้า ใช่ไหมครับเราเนี่ยมองเห็นมันไหมอัลลอฮฺบอกว่ามินไฮซุลาตะเรานะฮุมโดยที่พวกเราไม่สามารถจะมองเห็นพวกมันหมายความว่าไม่สามารถจะมองเห็นร่างกายที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาให้กับยินและชัยฏอนเรามองไม่เห็นหรอกจริงๆแล้วร่างกายของเขาเป็นแบบไหนแต่เขาอาจจะจำจำแลงให้เราเห็นในลักษณะเช่นนั้นในลักษณะแบบนี้ได้แต่ร่างกายที่แท้จริงที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาให้กับยินและชัยฏอนเรามองไม่เห็นในดุนยานี้แต่ว่าพวกมันเนี่ยมองเห็นเรา ใช่ไหมครับโดยนี้ท่านรอซูลจึงสอนว่าเวลาที่เราจะเปื้อนเสื้อผ้าจะถอดเสื้อผ้าจะเข้าห้องน้ำให้อ่านดุอาใช่ไหมครับให้อ่านบิสมิลลาห์เพราะอะไรพี่น้องเพราะการกล่าวบิสมิลลาห์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้ชัยฏอนนั้นมองเห็นเอาเราะของเราโดยเหตุนี้เองพี่น้องมากกี่มากแล้วพี่น้องที่เวลาที่มีการเรียนการสอนเนี่ยยินที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยยินที่เป็นคนซอและห์เนี่ยมีปรากฏรายงานว่ายังไงพวกเขามานั่งร่วม ใช่ไหมครับมานั่งร่วมโดยที่พวกเราเนี่ยรู้สึกไหมไม่รู้สึกเหมือนในสมัยท่านรอซูลเนี่ยใช่ไหมครับท่านรอซูลรู้ได้ยังไงล่ะก็รู้อันหนึ่งมาจากอัลกุรอานอัลลอฮฺประทานลงมาบอกให้รู้ว่าชัยฏอนยินเนี่ยมาฟังดุอามาฟังอัลกุรอานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านให้ฟังฉะนั้นชัยฏอนยินสามารถที่จะจำแรงกายได้จะเป็นในรูปของสัตว์ก็ดีจะมาในรูปของคนก็ดีจำแรงกายได้ใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือเราไม่รู้นะครับเหมือนครั้งหนึ่งพี่น้องท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยท่านรอซูลแต่งตั้งให้เป็นคนดูแลซะกาตในช่วงเดือนรอมฎอนเวลากลางคืนก็ต้องไปเฝ้ายาม มีอยู่คืนหนึ่งท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ามีคนเนี่ยมาขโมยอาหารมาค้น ในคลังอาหารเนี่ยมาค้นมาขโมยท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เข้าไปจับตัวเอาไว้พอจับตัวไว้แล้วก็บอกว่ายังไงบอกบอกว่าเดี๋ยวฉันขอสาบานต่ออัลเลาะห์ว่าฉันจะจับเจ้าไปให้ท่านรอซูลนะครับคนคนนั้นบอกว่ายังไงบอกว่าฉันเนี่ยมีความจำเป็นนะฉันทำแบบนี้เพราะฉันจำเป็นฉันมีลูกมีเมียลำบากปล่อยฉันไปเถอะแต่นอบูฮุรอยเราะห์ด้วยความสงสารพี่น้องก็เลยปล่อยไปแล้วคนคนนั้นก็สัญญาบอกว่าเขาจะไม่กลับมาอีกพอถึงรุ่งเช้ายังไม่ทันบอกท่านรอซูลเลยท่านรอซูลถามบอกว่ายาอะบาฮุรอยเราะห์มาฟะอะละอาซีรุกันบาริฮะอบูฮุรอยเราะห์เฉลยของเจ้านะทำอะไรกับเจ้าไว้ล่ะเมื่อคืนเนี่ยท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกท่านรอซูลเขามาหาอาหารและพอฉันจับเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขามีลูกเขามีภรรยาปล่อยเขาไปเถอะเขาลำบากเขาจำเป็นจะต้องใช้อาหารนั่นฉันก็เลยเมตตากับเขาปล่อยเขาไปท่านรอซูลว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกอามาอินนะฮูกอดกะซะบะกะวะซะยะอูดอบูฮุรอยเราะห์มันโกหกเจ้าแล้วคืนนี้มันจะกลับมาอีกท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ารู้ดีแก่ใจว่าคืนนี้มันกลับมาแน่เพราะท่านรอซูลบอกเอาไว้คืนที่สองก็เลยตั้งหน้าตั้งตาเฝ้าเลยปรากฏมาอีกพี่น้อง มาถึงวันนั้นคืนคนนั้นมาอีกมาขโมยอาหารอีกท่านอบูฮุรอยเราะห์จับไว้อีกบอกฉันจะจับเจ้าไปให้ท่านรอซูลผู้ชายคนนั้นบอกว่าฉันลำบากฉันมีลูกมีเมียปล่อยฉันไปเถอะฉันลำบากนะฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ฉันจะไม่กลับมาอีกท่านอบูฮุรอยเราะห์ด้วยความสงสารก็ปล่อยกลับไปกลับไปเป็นครั้งที่สองพอถึงตอนเช้าท่านรอซูลถามอีกอบูฮุรอยเราะห์แล้วเฉลยของเจ้านะมันทำอะไรอีกล่ะคืนนี้ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าฉันสงสารเขาท่านรอซูลแล้วเขาสัญญาแล้วว่าเขาจะไม่กลับมาเขาบอกเขามีลูกก็เลยปล่อยไปท่านรอซูลบอกว่าเขาโกหกเจ้าและเขาจะกลับมาอีกพอคืนที่สามมาถึงเป็นยังไงพี่น้องกลับมาตามที่ท่านรอซูลบอกเอาไว้แต่พอท่านอบูฮุรอยเราะห์จับไว้แล้วเนี่ยบอกว่าจะเอาจับมันไปให้ท่านรอซูลมันบอกว่าฉันลำบากฉันมีลูกนะอย่าจับฉันไปเลยนะเมตตาฉันเถอะแล้วมันก็สอนท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่ายังไงพี่น้องมันบอกท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่า ดะอานีเดี๋ยวให้ฉันเนี่ยอุอัลลิมุกะกะลิมาตินยันฟะอุกัลลอฮุบิฮาเอาไหมเดี๋ยวฉันจะสอนถ้อยคำหนึ่งให้แก่ท่านซึ่งเมื่อใดที่ท่านรักษาถ้อยคำนี้อัลลอฮ์จะช่วยเหลือให้ได้รับประโยชน์ด้วยการทำอะไรพี่น้องกุนตุวะมาฮียพอกล่าวเช่นนั้นแล้วท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็ถามว่าอะไรล่ะถ้อยคำที่ว่าดังกล่าวนั้นผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าอิซาอาวัยตะอิลาฟิรอชิกะฟักเราะอายะตัลกุรซีเมื่อเจ้าล้มตัวลงนอนบนที่นอนนะให้อ่านอายะกุรซีก็คืออัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมจนจบอายะแล้วมันก็บอกว่าฟะอินนะกะลันยะซาละอะลัยกะมินัลลอฮิฮาฟิซเพราะเมื่อใดก็ตามที่เจ้าอ่านจะอัลลอฮฺตะอาลาจะยังคงให้มีผู้ปกป้องรักษาเจ้าทำไมพี่น้องวะลายักรบันนะกะชัยฏอนุนฮัตตาตุสบิฮ์และในคืนนั้นจะไม่มีชัยฏอนตัวใดเข้าใกล้เจ้าได้จนกระทั่งถึงตอนเช้าพอมันพูดเช่นนั้นจบฉันก็เลยปล่อยมันกลับไปพอถึงตอนเช้าท่านรอซูลถามบอกว่าอบูฮุรอยเราะห์แล้วเฉลยของเจ้านะว่ายังไงล่ะเมื่อคืนน่ะท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าเขากลับมาอีกท่านรอซูลและเขาก็สอนสิ่งหนึ่งให้แก่ฉันท่านรอซูลก็เลยถามว่าอะไรล่ะที่เขาสอนเจ้าน่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาสอนอายะกุรซีให้แก่ฉันและเขาบอกว่าหากว่าอ่านตอนก่อนจะนอนอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์คอยคุ้มครองและจะไม่มีชัยฏอนตัวใดเข้าใกล้คนคนนั้นได้จนถึงเวลาเช้าเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินท่านรอซูลกล่าวว่าไงพี่น้องท่านรอซูลบอกอามาอินนะฮูกอดซะดะกะกะวะฮุวะกะซูบอบูฮุรอยเราะห์เอ้ยเขาพูดจริงในสิ่งที่เขาพูดและเขาก็โกหกเจ้าและเจ้ารู้ไหมคนที่เจ้าสนทนาด้วยสามคืนที่ผ่านมาน่ะเขาเป็นใครท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกฉันไม่รู้ครับท่านรอซูลท่านรอซูลบอกว่าซากะชัยฏอนุนนั่นนะชัยฏอนมันจำแลงกายมาในรูปกายของคนทำไมพี่น้องมันมาหาเจ้าแล้วมันก็พูดจริงว่าใครก็อ่านก็ตามที่อ่านอายะกุรซีอัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องและคุ้มครองเขาและมันก็โกหกเจ้าโกหกว่ามันสัญญาว่าจะไม่กลับมาแล้วแต่มันก็ยังกลับมาอีกทั้งสามคืนที่เหลือฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลก็บอกให้เรารู้ว่าชัยฏอนสามารถที่จะจำแลงกายได้ฉะนั้นในเวลากลางคืนมันจะมานอนที่จมูกของเราที่โพรงจมูกฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาปกป้องเรานั่นก็คือการที่เราจะต้องอ่านอายะกุรซีก่อนที่เราจะนอนและในทุกเช้าที่เราตื่นมาเราทุกคนก็ยังจำเป็นที่จะต้องอาบสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกจากจมูกด้วยเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้แล้วฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากแผนการของชัยฏอนนะครับในสิ่งที่เราสามารถที่จะรับรู้ได้และในสิ่งที่พวกเราไม่รู้นะครับฉะนั้นขออัลลอฮฺตะอาลาปกป้องและคุ้มครองพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม